หนึ่งในมหกรรมวรรณคดีไทยที่มีทั้งหมด 43 ตอน โดยมี 8 ตอนที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีเยี่ยมจากวรรณคดีสโมสร บทละครที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ เป็นวรรณคดีที่มีเค้าโครงเรื่องจริงในสมัยอยุธยา มีการแต่งเป็นตอนๆมากมาย พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 จึงขอนำเสนอบทละครเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา จากเรื่องราวของขุนแผนและนางวันทองที่ได้แต่งงานกันเพียงแค่2 วัน ก็มีรับสั่งจากพระพันวษาให้ขุนแผนไปรบที่เชียงใหม่
น้องวันทองสุดที่รักของพี่ พี่จำเป็นต้องจากเจ้าเพื่อไปรบ ถึงพี่จะไม่อยากไปก็เถอะ
พี่ต้องไปรบจริงเหรอ น้องเกรงว่าน้องจะขาดพี่ไม่ได้ พี่แก้วของน้อง
แก้วปิ้งกา
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าสองเราหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงอีแก้วให้ใครฟัง
แก้วปิ้งกา
อ่ะหืยหอมลืมชะขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ขายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม
โชคดีนะจ๊ะพี่แก้ว
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ
ต่อมานางศรีประจันได้หลอกขุนช้างว่าขุนแผนได้ตายไปนานแล้ว จึงบังคับนางวันทองให้แต่งงานกับขุนช้าง จนวันทองต้องจำยอมและไปอยู่กับขุนช้าง
วันทองมานี่ แกจะแต่งหรือไม่แต่ง
ฉันไม่ยอมนะแม่ ฉันไม่แต่งยังไงฉันก็ไม่แต่งกับไอ้ช้าง ฉันรักพี่แก้วของฉันคนเดียวเท่านั้น
ไอ้แก้วมันตายห่าไปแล้วน้องวันทอง แต่งงานกับพี่เถอะน้อง
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
แม่ช้างอยากแต่งงาน จะเอา จะแต่ง จะแต่งคนนี้จะเอาน้องวันทอง
ได้เลยไอ้ช้างลูกแม่ บักหลาก่อนข้ามหำแดง
วันทองอย่าดื้อให้มาก พ่อช้างมีสง่าราศีรูปหล่อ อ้วนท้วมสมบูรณ์ หมูด้วงหมูเด้งกระเริดเลยล่ะ แต่งเลยลูกแต่งเลยลูก
โอ้ยไผสิอยากแต่งนำเฮ็ดโตเอ็ดเตดอยู่รอกับบ่รอลูกก็ยังบ่งามอีกบ่เลิศบ่เลิศฉันบ่เอาดอกเด้อคือทำลายฉันคักแท้
แบบใดฮะ แบบใดแบบใดที่ถูกใจหมูเจ้าหาว่าค่อยเท่าจังสันจังสีมาค่อยเท่าค่อยเท่ามองใดค่อยเท่าค่อยเท่ามองใดหน้าตายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่ ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี ถึงแก่แต่ก็มีดีกรีเบิ่งให้ดีๆสิตีคอยบอลนะอา
ต่อให้แต่งไปแล้วก็ไม่ยอมเข้าห้องหอ
สร้าง จังอายก็มี หัวใจ
เมื่อพลายแก้วรบชนะได้อวยยศเป็นขุนแผนแสนสะท้าน และพานางลาวทองกลับมาเป็นเมียอีกคน
วันทองที่รักของพี่ พี่กลับมาแล้ว
พี่แก้ว แม่หญิงคนนั้นเป็นใครหรือ
นี่ นางลาวทองเมียอีกคนของพี่ พี่ได้พาเขากลับมาจากเชียงใหม่ หลังจากที่พี่ไปรบกลับมา
สวัสดีเจ้าปี้ ข้าเจ้าลาวทอง คนงามสาวเอื้องเหนือ ไอ้แผนไปรบชนะตีเมืองเจียงใหม่ เลยได้เปิ่นมาเป็นเมียอีกคน แล้วคนนี้คือไผหรอไอ้แผน ไอ้แผนถึงได้ปิ๊กมาหาจะอี้
ข้าวันทองเมียแรกของพี่แผน จะบอกให้รู้ข้าน่ะมาก่อนเองอีก มาทีหลังอย่าหวังเป็นที่หนึ่งนะจ๊ะ
แหม่ปากดีนักหน้าอีฮาวอก
ไอ้แผนเขาฮักกู มึงจะเอาจะได้สักกำบอ
เอ้ามึงจะเอาไงอีลาวทอง
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
พอพอพอทั้งสองคนเลย หยุดเดี๋ยวนี้ นางลาวทองกลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
จากนั้นขุนแผนได้พานางลาวทองกลับไปอยู่บ้านที่กาญจนบุรีทำให้นางวันทองโศกเศร้าเสียใจมาก จึงยอมเข้าห้องหอกับขุนช้าง แกเอ้ย ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง คือชีวันทองอ่ะ ชีตั้งท้องกับขุนแผน ก่อนจะเข้าห้องหอกับขุนช้างอีกจ้า จริงปะ แล้วพอชีท้องแก่ใกล้คลอดนะ ชีคลอดลูก ลูกชีชื่อพายงามจ้า ฮะ พี่วันทองเนี่ยนะ แซ่บมีล่ะแกเอ้ย แซ่บเกิน
โอ๊ย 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 เจ็บท้อง โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย โอ๊ย เจ็บท้อง โอ๊ย เจ็บท้อง โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ช่วยด้วย โอ๊ย เจ็บท้อง โอ๊ย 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 โอ๊ย
ว้ายวันทองจะคลอดแล้ว ว้าย
วันทองจะคลอดแล้ว ว้าย มันเสียหายแล้วนั่น
ฉันเป็นหมอตรวจไข้ เป็นหมอใหญ่ผู้จบสูง เรียนจบมาแต่เมืองกรุง เก่งหลายเหลือล้น
เบ่งอ้าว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 เบ่ง
ខ្ញុំដឹងថាអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលនេះសុទ្ធតែអន្ទះសារចង់រាំខ្លាំងណាស់ពេលនេះខ្ញុំសូមប្រកាសពិធីរាំលែកចាប់ផ្ដើម។
ข้าพลายงาม ลูกแม่วันทอง
ขุนช้างได้เอะใจว่าพลายงามไม่ใช่ลูกของตน จึงวางแผนฆ่าพลายงาม พลายงามไปอยู่กับย่าทองประศรีที่กาญจนบุรี เวลาผ่านไปพลายงามได้รับมอบหมายให้ไปทำศึกที่เมืองเชียงใหม่
ถวายบังคมพะยะค่ะ ข้าพเจ้ายังไม่เคยทำศึกใหญ่ จึงวอนขอให้พ่อขุนแผนมาทำศึกด้วยพะยะค่ะ
ได้ กูจะให้ไอ้แผนมาทำศึกกับมึง
ขุนแผนและพลายงามร่วมรบจนชนะ พลายงามได้อวยยศเป็นหมื่นจไว และพระพันวษาจึงมอบเมียพระราชทานให้หมื่นจไว คือนางศรีมาลาจากเมืองพิจิตร
กูจักประทานสมรสที่มึงได้ชัยชนะกลับมาไอ้ไว กูจักมอบนางศรีมาลาลูกเจ้าเมืองพิจิตรให้แก่มึงอีกคน
หลังจากนั้นพลายงามและนางศรีมาลาได้อยู่เรือนพระราชทานที่พระพันวษามอบให้ รวมถึงนางสร้อยฟ้าที่ได้มาจากการรบชนะที่เมืองเชียงใหม่ เมื่อพลายงามได้เมียทั้งสองคนและได้อวยยศเป็นหมื่นจไว จึงอยากพาแม่วันทองกลับมาจากไอ้ช้าง และบ่นพึมพำกับตัวเองจนชาวบ้านมาได้ยิน
ข้าคิดถึงแม่ เพลาไหนจักได้เจอท่านแม่ ข้าคิดถึงแม่เหลือเกิน
เมื่อคิดได้เช่นนั้น พลายงามจึงวางแผนพาแม่กลับบ้าน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผีพายทั้งหลาย จงออกมาบังตาไอ้ช้าง
พี่ดรีมบังตา แม่จ๋าพี่ดรีมบังหนู
หลังจากที่ขุนช้างโดนคาถาจนหลับไป พลายงามไม่รีรอบุกเข้าเรือนขุนช้างทันที
แม่วันทอง นี่ลูกเอง
เจ้าเป็นอย่างไรมากระไรเวลานี้
ข้าคิดถึงแม่ ข้ามาพาแม่กลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะนะแม่
แม่ไปไม่ได้ดอก เดี๋ยวจะเกิดเรื่องเอานะลูก
ทำไมแม่ไม่ไปกับข้า ข้าตั้งใจมาหาท่านนะแม่ แม่จะได้ไม่ต้องอยู่กับคนชั่วแบบนี้ หรือแม่ไม่รักข้าแล้ว
วันทองได้ยินเช่นนั้นก็เกิดกลัว จึงยอมไปกับพลายงาม เมื่อตะวันขึ้น ขุนช้างนอนฝันร้ายสะดุ้งตื่นขึ้นมา ไม่พบวันทอง จึงเรียกหาแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
วันทอง แม่วันทองจ๊ะ แม่วันทอง พวกเอ็งช่วยข้าตามหาแม่วันทองที วันทอง แม่วันทองจ๊ะ แม่วันทอง
ขุนช้างได้นำเรื่องที่นางวันทองหายตัวไป ไปถวายฎีกาแก่พระพันวษา
ทหาร ไปเอาสามคนพวกมันมา ไอ้ไว มึงรู้ไหม มึงผิดเรื่องอันใด มึงมองหน้ากูหากระไร มึงผิดที่มึงบุกรุกบ้านเรือนไอ้ช้าง ทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีผิดแปลก
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ช้าง มึงรู้ไหม มึงผิดที่ใด
พระเจ้าค่ะ
มึงยังต้องให้กูพูดอีกหรือ มึงผิดที่ไปชิงวันทองมาจากไอ้แผน
พระพุทธเจ้าค่ะ
อีวันทอง สุดท้ายการตัดสินใจก็อยู่ที่มึงแล้ว มึงจะอยู่กับใคร มึงบอกกูมา
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
หม่อมฉันยังเลือกใครไม่ได้ดอกเจ้าค่ะ
อีแสนถ่อย จันไร ใจทมิฬ ดังเพชรนิลเกิดขึ้นในอาจม รูปงามนามเพราะน้อยไปหรือ ใจไม่ซื่อสมศักดิ์เท่าเส้นผม แต่ใจสัตย์มันยังมีที่นิยม สมาคมก็แต่ถึงฤดูมัน มึงนี่ถ่อยยิ่งกว่าถ่อยอีท้ายเมือง จะเอาเรื่องไม่ได้สักสิ่งสรร ละโมบมากตัณหาตาเป็นมัน สักร้อยพันให้มึงไม่ถึงใจ เอามันไปบั่นคอทิ้งเสีย และเอาใบตองรองไว้ อย่าให้เลือดมันหยดลงถึงแผ่นดินกู
พลายงามผู้เป็นลูกได้ยินเช่นนั้นก็ทนไม่ได้ จึงไปทูลขอละโทษให้นางวันทอง แต่ท่านทรงตรัสไว้แล้วว่า ถ้าผู้ใดมาขอละโทษกับพระพันวษา เมื่อเย็นแล้วก็ไตร่ตรองใหม่ ในโทษประหารของนางวันทอง พลายงามเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ได้รีบไปยังลานประหาร
ใครจะอยากเป็นคนดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
เวลาผ่านไปนานโขทุกคนก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้อย่างซาบซึ้ง และสุดท้ายนี้ขุนแผนได้เปิดร้านขายไก่ปิ้ง โดยมีขุนช้างเป็นลูกค้าประจำ
1 2 3 3 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7.